สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งข้าวนาบ้านย่าเด้อค่ะ ตอนนี้ กะ เกิด แล้วล่ะค่ะยาวแล้ว แต่ว่า อันนี้เบิ่งฟังทางนี้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ฟังทางนี้เนาะ กะข้าวก็เกิดหลายแล้วค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง ก็พี่น้องก็จะเห็นห้าลังหมองมันก็จะเป็นขาวๆเนี่ยเนาะค่ะ มันบ่เกิดเพราะว่า หน้าทงนี่มันเป็นหน้าเอียดเนาะค่ะพี่น้องมันดินมันเข้มหมองไหนมันเอียดแห้งมันก็บ่ขึ้น หมองไหนเอียดมันบ่แห้งมันก็ขึ้นดีค่ะ ก็ได้จะพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆไร่อื่น นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ไร่นี่ก็ ปีปีที่แล้วนี่เนาะค่ะไร่นี่นี่ โซนทางนี้นี่บ่ขึ้นเลยปีที่แล้ว ปีนี้นี่ก็ขึ้นมาให้เห็นแหน่แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งต่อไปอีกว่า <laughs> มันจะรอดหรือมันจะบ่รอด ส่วนไร่นี้ ตรงมุมนั้น บ่เคยได้ข้าวจักปีเลยค่ะ ปีนี้ถ้าเบิ่งมันจะได้บ่ก็ขึ้นกระล้อมกระแหลมค่ะ มันเป็นดินเอียดดินเข้มเนาะค่ะพี่น้องหน้าทุ่งนี้แต่ว่า ไร่ใดที่มันเคยได้มันก็เคยมันก็ได้ได้คือเก่าล่ะค่ะ มันก็ขึ้นหลายคือเก่าส่วนทางเทิงพู้น ขึ้นดีคักข้าว ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ไร่ทั้งเทิง หม้องที่มันเคยได้อะค่ะมันก็สิได้อยู่ทุกปีล่ะค่ะ เพราะหม้อง นี่มันบ่ได้เป็นเอียดเนาะ นี่ไร่หนึ่งเกิดดีเกิดงามค่ะข้าว ไร่นี่คือกัน จั่งที่บอกล่ะค่ะพี่น้องมันก็จะเป็นเอียดเป็นดินเข้มเป็นบางหม้องเนาะค่ะ หม้องใดเข้มหลายก็บ่ขึ้นข้าว แต่ไปเบิ่งแถวพู้น ค่ะแถวหนึ่ง ฝั่งทางนี้นี่บ่ได้ห่วงเลยว่าจะบ่เกิด เกิดดีตลอด ห่วงอย่างเดียวคือหญ้าค่ะ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องมันเป็นเอียดแห้งๆกันค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง หม้องนี้เลยค่ะ ทุกปีเลย บ่เคยได้ข้าวเลย เนี่ย ตรงเวิ้งที่มันเป็นขาวๆที่มันบ่เกิดเนี่ยค่ะ ทุกปีเลย ไร่นี่สิได้อยู่ประมาณ ส่วนหนึ่งของไร่ ไร่นี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเอียดแรงกว่าหมู่ไร่นี่ บ่ค่อยขึ้น